ว่าที่พันตรียุทธนาเจ้าดูรีในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนและทหารกองร้อยทหารราบที่ เจ็ดห้าหนึ่ง รวมทั้งผู้นำท้องถิ่นเข้าตรวจสอบพื้นที่เกษตรของชาวบ้านห้วยมะเขือส้มตำบลหมอกจำแป่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนหลังจากกระสุนปืนจากการสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังกะเหรี่ยงคาเรนีข้ามมาตกในเขตแดนไทย ตรวจสอบพบชิ้นส่วนกระสุนเครื่องยิงลูกลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มอมอ ตกอยู่ในแปลงปลูกกะหล่ำปลีของนายประจงเมืองเมาราษฎรตำบลหมอกจำแป่สองจุดด้วยกันนะคะห่างกันประมาณ ยี่สิบ เมตรจุดแรกบริเวณพื้นที่ดินข้างแปลงกะหล่ำปลีลักษณะถูกใช้งานแล้วแต่ว่าไม่พบความเสียหายจุดที่สองอยู่ภายในแปลงปลูกกะหล่ำปลีค่ะโดยผลผลิตทางการเกษตรเสียหายไปเล็กน้อย ตอนที่ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ก็ยังได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดบริเวณแนวชายแดนเป็นระยะระยะ เจ้าหน้าที่ระบุว่าชิ้นส่วนกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรก็น่าจะเป็นของฝ่ายทหารเมียนมาค่ะสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการยิงเพื่อปรับปืนหรือว่ายิงเพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารบางอย่าง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งให้ผู้นำหมู่บ้านชุมชนประชาสัมพันธ์ให้ราษฎรในพื้นที่ระมัดระวังการเข้าพื้นที่แล้วก็ขอให้งดการพักค้างคืนในพื้นที่เสี่ยงขอให้ผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนรายงานสถานการณ์สำคัญในพื้นที่ให้อำเภอแม่ฮ่องสอนและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ทราบเป็นระยะ ส่วนการสู้รบพบว่าตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้มีเสียงการปะทะอย่างหนักในพื้นที่ตรงข้ามบ้านห้วยมะเขือส้มและบ้านนาป่าแปกคาดว่าทางฝ่ายฐานเมียนมาพยายามจะยึดคืนฐานที่มั่นเดิมที่ถูกกะเหรี่ยงคาเรนียึดไปให้ได้ค่ะแต่เนื่องจากฝ่ายกะเหรี่ยงคาเรนีใช้ยุทธวิธีส่งกำลังเป็นชุดเล็กกระจายไปตลบหลังแล้วก็ซุ่มโจมตีฐานเมียนมาพร้อมทั้งจัดชุดคอยสกัดฐานเมียนมาที่จะเข้ามายึดฐานที่มั่นการสู้รบก็เลยยังคงยืดเยื้ออยู่ค่ะ